อากาศหนาวๆแบบนี้เดี๋ยวให้ออกกำลังกายกันดีกว่าเนาะนะคะขยับจังหวะจักหน่อยพี่น้องเฮาได้เต้นกันนะคะกับเพลงนี้ค่ะบ่ฮู้ว่ายังจำได้กันบ่นะคะ
อ่าฮะ
ขอบคุณนะคะ
อ้ายอย่าเมาเล่น
เต้นมวนๆเด้อ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณ พี ดี ซี ที่น่ารักนะคะ อ่ะ จ้า แม่ใจสะอ่อนอากาศร้อนร้อนต้องขอใจ ผมกันบ่เท่าไรก็บอกหักลายให้คำสัญญา วาดฝันว่านำเสนอ บอกเจอแล้วคนคอยท่าอยากได้เป็นภรรยามันเป็นเพื่อว่าน่าดีใจ ขอเป็นคนข้างกายบ่มีใครเทใจหักเดียว โลกกันเคยของเกี่ยวข้างน้องคนเดียวจากวันนี้ไป ชวนเมื่อให้แม่ดูตัว ยืนยันและช่วยทำใจ อยากน้องอยู่หน้าข้างกายอยู่มือใดพร้อมเป็นแฟน แม่นไรบ่น้อง ปากหล่อหล่อแม่ อยากมาขอเป็นแฟนต้องหนักแน่นเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรจ๊ะ อ่ะ อย่ามาเล่นอย่ามาเล่นอย่ามาเล่น รักจริงต้องทำให้เห็นน้องสิเป็นคนให้คะแนน คนบ่เคยมีแฟนเมื่อเกิดมีแฟนเพื่อจองห้องใจ น้องเป็นสาวเกิดใหม่เธอยังอายหายเอินแฟนแต่ถ้าอายยังยืนยัน สิเป็นคู่กันไปแน่ ต้องเรียบสะสมคะแนนที่อยากเป็นแฟนอายอย่าว่า ขอบคุณหลายๆเด้อ อ่ะ จ้า จ้า แม่นละอีหลีบ่น้อง ปาก มาเมาแต่ อยากมาขอเป็นแฟนต้องหนักแน่นเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าเมาเล่น อย่าเมาเล่นอย่าเมาเล่นอย่าเมาเล่น รักจริงต้องทำให้เห็นน้องสิเป็น
สุดยอด
ถึงแม้ตั้งแต่คำเบา ถึงแม้และตั้งแต่คำเบา ว่าเอาจริงแล้วบอกแม่นว่าเพิ่นสอนและน้องจำได้แม่นคนเราแม่นบ่พอ ฮักจริงบ่ละเฮ็ดจริงได้บ่ฮักจริงบ่ละเฮ็ดจริงได้บ่อย่ามาต่อต่อ ตัวใจ เต้น น่าฮักหลาย